สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไอจะมารีวิวคันที่ เรียกได้ว่าเราปล่อยกันเรื่อยๆดีกว่านะคะคันนี้เป็น Next Gen Ranger ตอนเดียวนั่นเอง คันนี้เป็น 4x4 อีกแล้วนะคะ ขายดีมากๆเลยนะรุ่นนี้แล้วน้องไอปล่อยเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆคันนี้ค่ะ ราคาจัดจำหน่าย 697,000 บาทนะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 170 แรงม้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นด้านหน้าค่ะ กระจังหน้า FORD Ford ด้านหน้านะคะ เป็นสีดำขอบด้วยสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED ด้านบน หรือว่าไฟสิวของเรานั่นเองนะคะ มีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ สีขาวแล้วก็สีส้มค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ ไฟด้านหน้าในรุ่นของตอนเดียวนะคะ เป็นไฟหน้า multi reflector ค่ะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติเลย เราเสริมหล่อด้วยครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะกันชนหน้าในรุ่นของตอนเดียวเนี่ยเขาจะมาเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้านทั้งชุดเลยค่ะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลงตัวแล้วหล่อมากๆเลย ด้านล่างนะคะ เป็นหูลากจูงหรือว่าห่วงลากจูงนั่นเอง อย่างที่น้องไอบอกนะคะ ทุกๆรุ่นของฟอร์ดเลยจะให้มา1จุดแบบนี้ ไฟตัดหมอกนะคะ เราติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ใช้บล็อกเดิมของตัวไฟตัดหมอกเลยนะคะ ขอบด้านข้างของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นสีดำเงาสวยๆให้แบบนี้มาดูด้านข้างกันต่อเลย ด้านข้างนะคะ มีคิ้วล้อติดตั้งให้ค่ะ คิ้วล้องานชิ้นนี้จะเป็นแบบเรียบนั่นเองค่ะ เก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีทั้งแบบมีหมุดแล้วก็เป็นแบบเรียบนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ สามารถ request แล้วก็บอกน้องไอได้ รองรับกับตัวแม็กด้านล่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แม็กของ Cosmic นั่นเองค่ะ เป็นขอบ 16 นะ จับคู่กับตัวยาง Monster AT3 เป็นยาง AT อีกเช่นกันนะคะ วิ่งได้ทั้ง on road แล้วก็ off road เลยนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้อยู่ 26570 R16 นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นความสูงมาตรฐานเลยนะคะ อย่างที่น้องไอเคยบอกไปหลายๆคลิปค่ะ รุ่น 4x4 ตอนเดียวเนี่ยเขาจะมาเป็นรุ่นยกสูงเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับตัวเตี้ยนะ ตอนเดียวของเราเนี่ยมีให้ 2 รุ่นค่ะ มีขับ 2 แล้วก็ขับ 4 รุ่น 4x4 เนี่ยเขาจะมาเป็นตัวยกสูงให้แบบนี้ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยค่ะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย เบ้ารองมือเปิดประตูค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แบบเดียวกันกับตัวมือเปิดประตูเลยค่ะ ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกัน สังเกตว่าตัวมือเปิดประตูกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำด้านให้หมดเลย กันสาดเราติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกอีกแล้วนะคะ ก็ติดตั้งให้ทุกๆคันอยู่แล้วค่ะ ส่วนบันไดข้าง อันนี้เป็นงานที่เราติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ งานสวยๆชิ้นนี้นะคะ เป็นงานของ Limilate ค่ะ ตัวงานเป็นเหล็กสีดำค่ะ ตาข่ายสวยๆให้แบบนี้เลยค่ะ นอกจากสวยงามแล้วก็ยังใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ส่วนด้านท้ายตัวรถนี่มีติดตั้งเป็น roll bar แขนยาวค่ะ เป็นแบรนด์ของ Outlander อีกแล้วนะคะ แต่ว่าตัว roll bar ชิ้นนี้เนี่ยเขาจะมีความพิเศษคือเขามีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ สวยกันคนละแบบกับรุ่น GT ค่ะ แล้วก็ด้านขอบตรงนี้นะคะ เป็นราวนั่นเอง ด้านข้างนะคะ ราวด้านข้างตรงนี้ติดตั้งเฉพาะรุ่นตอนเดียวนะคะ เวลาเราบรรทุกสิ่งของหนักๆเนี่ยก็ใช้เป็นจุดยึดสัมภาระได้ค่ะ ส่วนด้านท้ายตัวรถมีติดตั้งเป็นไฟท้าย LED นะคะ เราก็เปลี่ยนจากตัวไฟท้ายเดิม ใส่เป็นตัวไฟท้าย LED ให้เลย ชิ้นด้านล่างชิ้นนี้งานชนท้ายเหล็กนั่นเองค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานของ Delta 4x4 นะคะ ตัวกันชนจะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงให้แบบนี้ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วย ตัวกันชนชิ้นนี้จะไม่เหมือนกับตัว Outlander นะคะ เขาจะไม่มีแขนโอบด้านข้างตัวรถให้นะคะ แต่ว่าก็หล่ออีกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างค่ะ มาดูด้านในตัวรถกันต่อนะคะ รุ่นตอนเดียวเบาะเดิมนะคะคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะผ้าให้สีดำค่ะ พวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันให้นะคะ จอตรงกลาง 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ เป็นแบบไร้สายแล้วนะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็น USB มี Type C ให้ ตอนเดียว 4x4 นะคะ เขาจะมีดิฟล็อกหลังไฟฟ้าให้ด้วย ปุ่มไดโหมดค่ะ เวลาใช้งาน 2H 4H 4L หมุนได้เลยนะคะ วิธีการใช้ก็แบบนี้ได้เลยค่ะ หมุนแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะโชว์ตรงหน้าจอ display นะคะ ใช้งานง่ายมาก กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ จอด้านหลังกราฟิกสวยๆให้แบบนี้เลย อ่ะ ไฟหน้านะคะ ระบบเปิดปิดให้เป็นอัตโนมัติ ตรงนี้ปรับเวลาเราใช้งานกลางคืน หรือว่าแสงหน้าจอจ้าๆนะคะ ก็ปรับลดความเข้มแสงได้ ปุ่มนี้ไฟตัดหมอกนะคะ ถ้ามีติดตั้งเราก็จะติดไฟตัดหมอกให้ตรงนี้ ปุ่มสวิตช์เนาะ ไม่ใช่ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกอยู่ด้านหน้า อันนี้เป็นปุ่มสวิตช์ ภายในสวยๆเลยนะคะ